สวัสดียามค่ำคืน มืดมืด สามทุ่มนิดนิด จี อี เค สี่ห้าสี่สาม ทำขบวนอะไรไม่รู้เพิ่งมาจอด ผมนะเพิ่งมาจอดนะคือรถเขาจอดนานแล้วแต่ผมเพิ่งมาถึง เห็นหัวรถจักรเลย
ได้เวลาทางสถานีจะปล่อยขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามสามออกจากสถานี
อ่าใช่แล้วหนึ่งสามสามนะครับ
ชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี
กรุงเทพหนองคาย
บางเขนหลักสี่ดอนเมืองตลาดปลายทางสถานีหนองคายค่ะ Next stop บางเขน station thank you.
ดูหัวรถจักร จี อี เอ นะ ผุหน่อย เสียงหวีดนั่นเป็นของเขาเลยนะฮะเสียงแบบนี้มีคนเดียว มีรุ่นเดียวของเขาเอง ออกไปแล้วครับ ขบวนหนึ่งสามสามกรุงเทพหนองคาย ออกเดินทางจากชานชาลาสองสถานีบางซื่อ ตู้เก้านี่ว่างเยอะเลย
สองอย่าเดินข้ามไปมาในชานชาลาที่สองระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ จะมีรถจักรดีเซลวิ่งผ่านในชานชาลาที่สองระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ
อ้าว ชานชาลาสองมีรถ
ผู้โดยสารถอยพ้นเส้นเหลืองด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารอย่ายืนชิดติดขอบชานชาลาค่ะ
จากดีเซลเปล่าวิ่งผ่านด้วย เฮ้ยวิ่งตามกันเลยอ่ะปกติไม่ค่อยเห็นนะครับ
ทราบตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังเวลา สิบสอง นาฬิกาเป็นต้นไป การรถไฟได้มีการปรับเปลี่ยนสถานีต้นทางและปลายทางของขบวนรถโดยสารในเส้นทางสายเหนือ สายใต้ และสายตะวันออกเฉียงเหนือ เฉพาะรถด่วน รถเร็ว และรถด่วนพิเศษ จากต้นทางสถานีกรุงเทพมาขึ้นที่ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อแห่งนี้
โอ้โหเสียงชัดมาก
ส่วนขบวนรถโดยสารธรรมดารถชานเมือง และรถด่วนพิเศษนำเที่ยว และรถพิเศษขนส่งสินค้าในเส้นทางสายใต้
เป็นรถจากอัสตอมวิ่งผ่าน สี่สี่ศูนย์หนึ่ง
ยังคงให้บริการที่สถา
อัสตอมสี่สี่ศู นย์หนึ่ง วิ่งตามหลังรถหนองคายไปเลย
จึงมีความจำเป็นต้องหยุดให้บริการที่สถานีบางเขน สถานีหลักสี่ และป้ายหยุดรถนิคมกมสิบเอ็ด
อ๋อ
ที่หยุดรถตู้สองห้อง และป้ายหยุดรถกมสิบเก้า ส่วนสถานีดอนเมืองจะย้ายการให้บริการไปที่สถานีรถไฟชานเมือง
ฟังเสียงป้ายนะเออเสียงประกาศนะครับไม่ใช่เสียงป้ายแหม
สายสีแดง ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป
โอ้ลมแรงนะครับลมแรง
ของวันที่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ซึ่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางสามารถใช้บริการที่สถานี ของระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดง หากมีข้อสงสัยท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เจ้าหน้าที่สถานีรถไฟทุกแห่ง
อันนี้น่าจะเป็น สองสี่หนึ่งหนึ่งนะฮะ ตู้เหลือง ขบวนสองสี่หนึ่งหนึ่ง
หรือสายด่วน หนึ่งหกเก้าศูนย์ขอบคุณครับ
อ้อเพิ่งเห็น น่าจะจอดสักพักหนึ่งแล้ว น่าจะวิ่งกลับเข้าย่านพหลนะครับ มาจากงิ้วราย เอ้ยสองสี่หนึ่งสองสิมาจากงิ้วราย ถ้าออกจากบางซื่อเป็นสองสี่หนึ่งหนึ่ง อ่าใช่แล้วตู้เหลืองรถเมื่อครู่นะครับอัลสตอมน่าจะเข้าไป พ่วงขบวนด้านหน้านะครับแล้วก็ลากกลับเข้าย่านพหลหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวค่อยดูกัน ตอนนี้รถเปิดไฟแล้วครับอยู่ด้านหน้า เป็นปู่ จี อี เค หรือเปล่าไม่รู้ แต่ลมนี่แรงมากนะถ้าดิดเสียงดังพึบพับนี่ไม่เป็นไร ช่างมันขออภัย ดูตู้ขยับหรือยังเอ่ย พวกนี้น่าจะเป็นพวกสินค้าเม็ดพลาสติกนะครับ บริเวณด้านหน้าโรงรถจักรนั้นก็จะดู มีรถวิ่งเข้าออกอยู่ อ้าวมีวิ่งมาอีกแล้ว อันนี้เป็นตู้สินค้านะครับจะดูเรียงตัวกันสวยงามหลายคนเลยชอบไปถ่ายตู้สินค้า กระทบแสงไฟด้วยนะ
ปลายทาง ขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์สองเชียงใหม่กรุงเทพ
รถเร็วหนึ่งศูนย์สองครับเชียงใหม่กรุงเทพ กำลังเข้า ชานชาลาสี่บางซื่อ แต่คันนี้ไม่ใช่นะครับ ฮิตาชิคันนี้จะไปรอเปลี่ยนหัวรถจักร สี่ห้าหนึ่งแปด ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งแปดนั้นจะไปจอด รอสับเปลี่ยนหัวรถจักรขบวนหนึ่งศูนย์สองนะฮะ แต่เสียงประกาศว่าเดี๋ยวหนึ่งศูนย์สองจะเข้ามา คุณปู่ จี เค ลากออกไปแล้วนะฮะเคลื่อนตัวไปแล้วสำหรับรถสินค้า สองสี่หนึ่งสองนะเลื่อนออกไป และที่วิ่งสวนมานั่นจะจะเป็นขบวนหนึ่งศูนย์สอง โอ้ยมองไกลๆก็เห็นควันฟุ้งเลย อือหือเสียงเบรกเสียงกระชาก อ่ะ ตอนนี้มารอที่โค้งบางซื่อนะฮะ ขบวน สองสี่หนึ่งสองกลับเข้า งิ้วราย แน่ๆเอ้ยกลับเข้าบางซื่อ คุณปู่มาลากไปนะครับ ตอนนี้คุณปู่ก็กำลังมานี่โอ้โหเสียงนี่ใช่เลย ชัดชัด กลางคืนก็จะมืดมิด ภาพอาจจะไม่ได้คมชัดนะเพราะว่ามืด แต่ก็มีภาพให้เห็นแล้วกัน สี่ศูนย์หนึ่งห้านะครับ จี เค สี่ศูนย์หนึ่งห้า ได้คุณปู่ โอ้ยเปิดไฟส่องมาด้านนี้ด้วยสวยเลย ว้าว <laughs> ไม่ได้ถ่ายขบวนนี้ก็นานแล้ว วางวางเดี่ยววางคู่นะเป็นเซตๆไปวางคู่วางคู่แล้วก็วางเดี่ยว สำหรับ ตู้บทต.ก็ผ่านพ้นไปนะฮะ ยามค่ำคืนมืดมิดอะไรประมาณนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับก็พามารับชมเพียงเท่านี้ถูกใจกดไลค์กดแชร์ชอบใจกดติดตาม หรือไม่ชอบก็กดไว้นะครับ วันนี้ ส่วนอันนี้เป็นขบวนหนึ่งศูนย์สองนะครับมาจอดเทียบแล้ว หัวรถจักรเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ ถอดออกไปแล้วหัวที่ลากมาเป็นอัลสตอมแต่ว่ามาไม่ทันนะครับเมื่อกี้ไปถ่าย รถ สินค้าอยู่ที่โค้งบางซื่อ กลับมาทันตรงนี้พอดีเขากำลัง พ่วงตัวรถเข้ากับขบวน ก็เป็นฮิตาชิที่วิ่งผ่านไปเมื่อครู่นะครับขบวนหนึ่งศูนย์สอง เชียงใหม่กรุงเทพ และนี่ก็ป้าย จะถูกรื้อหรือไม่ถูกรื้อ ตอนนี้แรงต้านก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ คือต้านต้านต้านแบบไม่เห็นด้วยนะต้านว่า <laughs> มันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย บอกฉันก็อยู่ของฉันดีๆ แล้วก็อยากอยากอยากจะพูดอย่างนี้นะครับสำหรับป้ายสถานีกลางบางซื่อ เสียงกระหึ่มเลย สำหรับ ฮิตาชิ เชียงใหม่กรุงเทพหนึ่งศูนย์สอง ก็จะเดินทางสถานีต่อไปสามเสน และปลายทางสถานีกรุงเทพ หัวลำโพง เสียงหวีด ก็จะเป็นการวิ่งผ่านป้ายสถานีกลาง บางซื่อ เตรียมตัวออกแต่ยังไม่ออกที อ้าวเคลื่อนตัวแล้วมาแล้ว นึกว่าจะไม่ทันนะเมื่อกี้ไปถ่ายขบวนสินค้าอยู่ กลับมาทันนะครับการเปลี่ยนหัวรถจักร บรรยากาศรถวิ่งแบบนี้ที่เป็นรถทางไกล เราจะไม่เห็นแล้ววันหลังวันที่สิบเก้านะตามเสียงประกาศเลย ก็จะมีแค่รถธรรมดารถชานเมืองที่จะวิ่งให้ เราเห็นวิ่งผ่านป้ายแล้วป้ายสถานีกลางบางซื่อ เราก็ไม่รู้ว่าจะได้เห็นอีกไหมหรือ จะยังคงอยู่นะฮะ หลังจากเรื่องราวดราม่าของป้าย เราโดยประเดประดังเข้ามานะฮะ ลำบากรฟท.ต้องมา คอย ชี้แจง ซึ่งก็ชี้แจงลำบากอีก คนชี้แจงนะลำบาก ก็ว่ากันไปนะครับว่าผลจะเป็นยังไง เรื่องป้าย ก็ยัง เป็นที่ถกเถียงของสังคมกันอยู่ คิดว่าน่าจะถูกชะลอถูกตั้งกรรมการ สอบเรื่องราวแล้วนะฮะสอบเอง แล้วก็ไม่เปิดเผยอะไรประมาณนี้ว่ามีคนแซวไว้ ก็คงอยู่ประมาณนี้แหละครับแต่ว่าทำไหม หรือว่ายกเลิกเนี่ยรอกันผลสอบออกมาให้ หยุดอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะฮะหรือว่าหาทางออกอย่างอื่น ใช้ตัวอื่นมาผสมปนเปกันไปก็ได้ เอาล่ะวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็สวัสดีทุกคนนะครับกลางค่ำกลางคืน สวัสดีครับ